สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมเจ็ดโมงนิดๆครับผมอาบน้ำเสร็จกำลังจะเตรียมตัว ไหว้แม่นางรถครับผม วันนี้วัน วันไหว้เนาะตรุษจีนไหว้ก็ว่านิดนึงครับผม เพราะตอนปีใหม่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ ไอ้ด้า ก็สองรอบปีที่แล้วยันปีนี้ รวมกัน ข้ามปีมา ไอ้เสือดำหากลิ้งมา มีโอ มีโอก็ละงองแงงงองแงงอยู่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางอีก และไอเวฟ สารพัดครับผมเออเอาให้เขาหน่อย ว่านิดนึงครับเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเองแล้วก็รถด้วยเป็นขวัญกำลังใจเนาะ ได้ตามกระแสครับผมนิดเดียวครับผมไหว้ผลไม้ครับผมไหว้ผลไม้ไหว้น้ำไหว้ข้าวธูปเทียนธรรมดาครับผมดอกไม้ธูปเทียน ก็ประมาณนี้อากาศเช้านี้โอ้โห คืนตื่นขึ้นมาตอนตีสองเข้าห้องน้ำ กลับเข้าไปนี่สะบั้นทันแหลกเลยหนาวครับแต่วันนี้ไม่มีหมอกครับหมอกไม่มีวันนี้สองวันแล้วหมอกไม่ลง หมอกไม่ลงน้ำค้างไม่มีอากาศ เย็นแห้งครับ ก็ พื้นที่แคบครับต้องแจวเรียงตามลำดับครับ เวฟไอด้า มิโอแล้วก็ไอเสือ ตามลำดับเข้าไปตามชั้น ตามอาวุโส ก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดอะไรครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะ เอาเลย เดี๋ยวเราเวลาครับผมคือดูเลิกเขาบอกว่าเจ็ดโมงสิบเก้านาทีตอนนี้ สิบห้าแล้วเหลืออีกสี่นาที ก็คุยกันไปก่อนนิดนึงครับผม คือจะไม่ได้สตาร์ทเครื่องครับ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องบีบแต่เหมือนคนอื่นหรอก แต่จะมาไล่ก็ไหว้เสร็จเลยของครับผม เอาง่ายๆเนาะ บางทีปีนี้ไม่ได้ไหว้ไก่ไม่ได้ไหว้ข้างบนครับผมไม่ได้ไหว้ บ้านไว้บ้านเจ้าที่ งบน้อยงบประมาณน้อยครับ ก็ทำตามงบประมาณเราเพราะอย่างเราไม่ได้มีเชื้อสายจีนอยู่แล้วเราก็ ว่าได้เลิกสะดวกเลิกงามยามดี ตามพิธีเขาเราก็เออเอาแค่แม่ยานางรถ เหมือนบ้านก็จะมีแค่ไหว้พระ คือมาลัย พวงแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ บ้านก็คืนคืนคืนในเช้าครับผม อากาศมันก็จะสู้ดี รู้สึกจะเครื่องๆนิดนึงนะน่าจะระบมนะตอนลงนั่นแหละ ลงได้ท่าอยู่ <laughs> จริงเมื่อวานไปทำงานยกแขนฝืดๆนะนิดนึง แต่แถบนี้นะครับน่าจะลงน่าจะหลังลงแต่ว่าหมวกกันน็อกน่ะกระแทกแน่นอนละรู้ตัวเลยว่ากระแทกป๊อกป๊อก ฟาดเคราะห์ไปที แต่ดูวันนี้มีธูปเอ่อธูปตัวเลขนะครับธูปสี่เหลี่ยมตัวเลขเนาะว่าจะดูเลขอยู่ว่าออกอะไร จะจุดอันหนึ่งเอามาจากเขาทำเทียมครับผมอันที่สามครับที่จะจุด สองอันที่แล้วไม่ใกล้เคียงเลย อันที่สามนี่น่าจะเป็นของลูกครับ จะใกล้เคียงหรือเปล่ากับ งวดที่ตัดมาถึงเนี่ย สิบเท่าไหร่ละเดี๋ยวขออนุญาตดูสิบเจ็ดแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวครับ ว่า ขาตั้งกล้องหักอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกขาตั้งกล้องมาจะมาตั้งให้ดูมันหักแล้วก็ได้ถือแค่ส่วนบนมันส่วนที่ปรับมุมหมุน หมุนหมุนวนน่ะมันหักครับ ครับก็ง่ายๆครับผมมาแล้วครับ เอ่อเจ็ดโมงสิบเก้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้านาทีครับผมตามเลิก ก็ มีน้ำป่าน้ำแดงครับผมผลไม้ห้าอย่างแล้วก็ข้าวสารหนึ่งถ้วยเต็มดอกไม้ครับหมากพลูสามคำครับยาเส้น เป็นนอนสามแปดหนึ่งหก เก้าแปดสองครับผม สี่ศูนย์ศูนย์ครับ หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ตัวเลขเยอะครับแต่รวมกันก็ได้คือได้สิบแปด สิบเก้าครับ อ่าเว็บแดงได้สิบเก้า ไอเสือดำมันก็ได้สิบเก้าครับ ไอด้าได้สิบแปดครับตัวนั้นได้สี่ร้อยเหมือนเดิมครับผม ไม่ได้เปลี่ยนป้ายให้ ก็เนาะก็จะประมาณนี้ครับ การไหว้ก็ไหว้ง่ายๆครับผมไม่มีอะไรมากมายประทัดประทุนก็ไม่มีจุดหรอกครับเพราะว่าไก่ครับฟาร์มไก่อยู่ใกล้ เดี๋ยวไก่ตื่นโน่นนี่นั่น อันนี้ไปข้าวสารเสร็จนี่เนี่ย รับผลบุญต่อ ว่าจะหาตัวเมียให้อยู่ครับ ข้างบนบ้านลูกสาวก็ทำงานส่งจานส่งครู ทำสั่งตู้ฟักไข่มากำลังฟักอยู่ไม่รู้ว่าไข่ มีเชื้อหรือเปล่าครับไข่ไก่เล็กไข่เหมือนไข่พวกไก่แจ้ไก่ไอ้นี่ มาฟักตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หลายวันอยู่ครับ แต่ก่อนเลี้ยงไก่ก็ฟักเองครับผมทำตู้ฟักเองอยู่ข้างล่างแต่ว่าฟางมันออกมามันเหมือนมันมันไม่สมบูรณ์ครับขามันงอ ยิงงอออกมาเยอะครับฟักทีสี่สิบห้าสิบใบครับมันไข่แต่ก่อนไก่ตัวเมียสิบสามสิบสี่ตัวไข่กระดกเลย ขามันหงิกงอรอดก็ไม่กี่ตัวครับผมตัวสวยๆหน่อยก็โอเคอยู่บางตัวก็แข็งแรงเน้ำเชื้อดีก็รอด เชื้อไม่ดีก็ไม่รอดรอลุ้นธูปหวยครับธูปธูปตัวเลขธูปสี่เหลี่ยมเล็กนะธูปตัวเลขครับ ว่าจะว่ายังไง เทียนแล้วก็คิคุคิคุ ที่มันเกิดด้วย นี่จะดูครับผมตอนแรกว่าจะออกไปซื้อแล้วโอ้ยไม่ทันแล้วล่ะสายแล้ว เพราะว่าเจ็ดโมงสิบเก้าเนาะนี่ก็ พอดีไหว้ทันเวลาพอดีเลย ตื่นมาอาบน้ำครับผมตื่นสายนิดนึง ยังมีคิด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 อยู่ บ้านเจ๊หมูเขาไหว้ ไหว้พระภูมิด้วยไหว้ ตายายไหว้พระภูมิด้วย เราหายแก่ตัว ทางเราแม่ยานางกับเดี๋ยวขึ้นไปไหว้ พระบนหิ้งก็พอครับผม จัดชุดใหญ่หรือชุดกลางนะโรด จัดชุดใหญ่หรือชุดกลาง ชุดกลางอ่ะ <laughs> จัดชุดใหญ่ ถ้าชุดใหญ่ต้องมีประทัดด้วย
ใหญ่มีหัวหมูดิ
<laughs> อ๋อหัวหมูมีเป็ดด้วย ผมเอาเอ้ย
ต้น
ไอ้ตวนแมงอ่ะทำตามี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 แมง เดี๋ยวก็ทุบ เอาแค่ผลไม้ก็พอ ไม่ไหวออกไปดูงานวันนั้นมัน วันไหนวันอาทิตย์นะผมก็ตีลังกามาหน้าฟิวเจอร์รังสิตเลย ม้วนเลย
น่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เครื่องอะไร
อือ
เบรกกระทันหันนะนี่ยังไม่ได้เลย
ไม่ไม่ได้เบรกกระทันหันดิเข้าโค้งเลยสะบัด สะบัดแล้วหมุนเลยดีไม่มีรถตามมายิ่งรถติดๆนั่นน่ะข้างกลัวไปโดนคนอื่นด้วย ตัวเองก็หมุนสามตลบเลยนะรถก็หูลอยลงไม่ลอยลงนี่
ยางไม่ดีไง
ผมว่าน่าจะมันน่าจะยางตายแล้วล่ะเพราะผมว่ามันสะบัดหลายรอบแล้วไง
ยางมันแข็ง
ก็เติมลมปกติธรรมดาแต่ดอกยางยังเต็มที่เหมือนเดิมยางเรเดียมก็อย่างนี้แหละมันไม่เกาะ กี่พันไม่รู้ว่าจะวันนี้มันวันไหว้ด้วยคงไม่มีร้านเปิดหรอกว่าจะไปทำอยู่ไปเปลี่ยนใหม่ยังไม่ไหวหรอกงานตายห่าเลย
อะไร
วิ่งทางตรง แยกไอ้ นพวงศ์เนี่ยสะบัดกึกๆสองข้างเลยทั้งสองฝั่งเลยนะ
ชุดเล็กชุดใหญ่
ไม่ผลไม้
อ๋อ
เล็กๆนะจอดเรียงแล้วไหว้แล้วเจ็ดโมงสิบเก้า
อ๋อ อ๋อ
ตามเลิก
ตามเลิก
<laughs> ตามเลิกไหว้หวยด้วย
ศูนย์อ๋อ
ก็อย่างว่า เจอทั้งสองคันก็วันอาทิตย์ก็ไปกิ้งมาไง
อ้าว
ไอ้ ดำไปกิ้งมาหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลย
คันเนี้ย
เออ
อ้าวไปทำยังไงอ่ะ
เข้าโค้งโค้งแล้วปุ๊บสะบัดปุ๊บเลยอ่ะ
อ๋อ เหรอ
ล้อหน้ามันจะแซงล้อเอ้ยล้อหลังมันจะแซงล้อหน้าก็เลย
หมุนนี่ไง
เออ
เขาเบรก
ก็ว่าวันนั้นเหมือนวิ่งมานะรถเอ๊ะนึกว่าจอดนั่นน่ะคลุ้ม
เห็นไหม
หันหลังให้แล้วมองกันมาดูเอ้าทำไมล้มนึกว่าจอดล้ม
เบรกหน้า หลังๆมันยังวิ่งอยู่ไม่ยอมหยุด
อ่ามันจะแซงล้อหน้า
เบรกหลังไม่มีไงมีเบรกหน้า
<laughs> เออ แต่ล้อข้างหน้าของผมมันมันดีมันเป็นไอ
มันเป็นขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นด้วยมันก็
แล้วมันเป็นหิน
เออ
ลอย
ของผมเบรกหน้าไม่ล็อกมันเป็น เอ บี เอส ไงถ้าล็อกก็ล็อกหลังไง แต่หลังมันจะแซงหน้านี่หน้ามันเปิดแล้วมันถ้ามันถ้ามันกดถ้ามันแน่นปุ๊บมันจะคลายตัวมันเองไง เบรก เอ บี เอส
นี่มันรีบจะแซงล้อหน้า
อืม ไอ้ห่าจะพาขิดแล้วพักเท้าหักอย่างเดียวนอกนอกนั้นอย่างอื่นไม่เป็นไรเลย
เหรอ
เออ ปักหักหมุน รวมค่าเปลี่ยนด้วยสามร้อย
เนี่ย
<laughs> พักเท้าน่ะ ค่าเปลี่ยนด้วยให้เขาเปลี่ยนให้เลยมันมันก็ขี่ไม่ถนัดเนาะมันไม่เป็นไรเลยไม่ถลอกกระจกกระจึกไม่หักไม่มีอะไรแตกไม่สีเสือไม่มีอะไรเลย
นี่ขนาดจุดกลางเนี่ยโอ้โห ไหลบาทนี่
จุดกลาง
หมูต้องมีเป็ดมีไก่
โอ้
หยุด
หยุดตังหยุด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 เพื่อนลูกเพื่อนหยุดเนี่ยวันนี้มาเนี่ยมา
หยุดตัวตรงนั้นเราหยุด เรานั่น นั่นน่ะน่ะน่ะไอตัวนั้นน่ะ ตะปบน่ะแล้วทำตาปิ๊บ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 
<laughs> เดี๋ยวขอกินเหรอขอกินเหรอมึงอ่ะ
อ่า วิ่งไปดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยมีแต่ผลไม้ถอย
กลับ <laughs> ตังอย่าลูก
เออกลับไม่มีกิน
เออเคยมันเคยนะเวลานั้นมันจะไปตรงนี้นะ
อืมมันได้กินไง
มันได้กิน
มันสวยนะ พูดถึงมันสวยมันน่ารักดีแหละแต่
ไอ้ตังเขาไม่ได้
เตะมึงเลย
นึกว่าเล่นนึกว่าเล่นอย่าวันนี้ลูกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
มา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 เลย มา
อย่าเล่น
พอใจยัง
อะไรอะไร อย่ามือ ตังเพื่อนลูก
นี่รู้ไหมนี่คืออะไร ผลไม้ชนิดหนึ่ง
ไอ้ตัง
เล่นไก่ตังกัน ครับก็มาเย็นมาคุยกับน้าโรดกับเจ๊หมูนิดนึง วันนี้ป้าแจ้วจะไปไหว้ที่เขามาเขาจะปลูกบ้านมามีอะไรเงี้ยไหม ส่วนโน่นเดินลุยน้ำไปโน่นอ่ะ เราก็ไหว้ของเราเออลาของเราก่อน เดี๋ยวมาอะไรมา หลังคอ เด็กๆหน่อย หมดละ ธูปยังไม่หมดเลย เดี๋ยวเราธูปหมดก่อนครับนิดนึง สามเจ็ดสี่ครับ ธูปยังไม่หมดก็เลยรออีกนิดนึง สามเจ็ดสี่ ครับก็ธูปจะหมดดอกแล้วครับเหลือนิดเดียว สามเจ็ดสี่เด้อ <laughs> แต่นี้ก็รอกินมีข้าวสารของมันอยู่ครับตรงนี้แต่ข้าวสารเนี่ยในถ้วยละให้เขา ก็ไม่มีอะไรเนาะของไหว้เราก็ทีนี้ ไม่เงียบครับผมให้น้องนั่งเดี๋ยวก็เอาดอกไม้ขึ้น ดอกไม้คล้องเอออะไรคล้องดอกไม้ขึ้นหน้าก็แค่นั้นก็จบแล้วครับผม เดี๋ยวลาก่อนครับ แล้วก็ถวายดอกไม้ อย่างอื่นเขาก็น่าจะไหว้พร้อมกันครับผมเจ็ดโมงสิบเก้านาทีเขาเสร็จหมดแล้วทู่เขาน่าจะไหม้เร็วกว่าของเราเหลืออยู่ดอกนึง เล็กๆครับ ก็เสร็จพิธีแล้วครับผมไม้มาลัยก็ห้อยรถแล้วก็ลาเรียบร้อยแล้วครับข้าวก็แบ่งให้ไก่ ให้นกไปแล้ว และส่วนผลไม้ก็จะขึ้นบนบ้านครับ อันไหนกินได้ก็แบ่งๆกันครับผมเป็นยารักษาโรคครับ ถ้าคุมรถ เอาง่ายๆครับผมให้ดีง่ายๆสั้นๆเดี๋ยวก็เก็บรถเข้าที่ครับผมโต๊ะกินข้าวก็คือเหมือนบ้านเหมือนเดิมครับไก่กินข้าวเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวจัดของเตรียมของให้เรียบร้อยก่อนครับ เมนูเช้ากันหอย
ดูด้วย
นี่มันยังไม่ตื่นเลย เก็บไว้ดีแล้วเผื่ออยากลงตรงไหนก็ลง
มันยังไม่ได้นี่ดู มันติด
มันก็ไม่นี่เอาไว้เอาไว้นี่แหละนะอยากลงไหนก็ลงเลยนะ แต่นี่มีแมงกวางครับ เอามาหานะสม พอดีเอาเหล้าไหว้มาให้แกนิดหนึ่ง คนเล็กครับ เพราะไม่กินเหล้าเอง แมงกวางตัวเมีย ก็จะ ก็จะคิดแล้ว นั่นก็ดิกอยู่ ไม่ปล่อย คืนสู่ธรรมชาตินี้
ไอ้มะละกอ
เอาแล้ววันนั้นอ่ะวันเที่ยวปลาส้มมานั่นแหละ
นั่นแหละมะละกอสุก
ฮะ
ที่รถทะเลอ่ะ บานเลย
ลูกเล็กอะ
อืมลูกเล็กลูกใหญ่
ไอตัวสูกมันไม่มีเม็ด อะแล้วนี่มาจากไหนล่ะนี่ เก็บ เอามาได้พักผ่อนกันนิดนึงวันนี้โอ้ยรู้สึกคันเนื้อคันตัว มาก่อลูกเล็กๆปั๊มๆเป๊บๆยังทำโน่นนอนเจ้าถิ่นมาแล้วเดินงงอ่ะ ครับก็มาแป๊บเดียวครับเอา เราไหว้มาให้นะแกแล้วก็เอามากอสุก แกเด็ดไว้ครับกลับไปสองลูกเล็กๆวันนั้นมาเอาไปแล้วลูกสองลูก โอ้ย แต่พักผ่อนสักนิดหนึ่งครับวันนี้อากาศเย็นเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนรู้สึกจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ครับ เขาโฆษณาเลือกตั้งกัน นายกอบจครับวันเสาร์วันอาทิตย์ ที่หนึ่งนี้แหละที่จะเลือกตั้งกันสจแล้วก็นายกอบจ ครับก็เอาผ้ามาส่งที่บ้านป้าดำครับ มาแวะมา ตลาดว่ามาซื้อข้าวไม่แต่ข้าวเก่าเลยไม่เอาครับ รอเขาไปซื้อน้ำปั่นน้ำเปิ่นกันกินเนี่ย นี้ตลาดเงียบเหงาครับเปิดอยู่ร้านสองร้านเองร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านขายของสดของแช่ ร้านใหญ่ก็มีเปิดน้ำปั่นก็เปิดอยู่ร้านหนึ่ง ร้านหมูร้านหนึ่ง นอกนั้นก็น่าจะ ปิดไปเที่ยวไปอะไรกันหมดเนาะ เดี๋ยวว่าจะแวะไปหาหนูเขียวสักนิดหนึ่งครับแม่บ้านบอกว่าพาไปหาหนูเขียวนะ มีบ้านหรือเปล่าไม่รู้ อืมแมงมุม โอ้ เขียว
เขียวไม่ไหวแล้วเขียวง่วง
ห้ามหลับนะ พาไปเซเว่นจ้ะ ไปเซเว่น
กินอะไรแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ตั้งให้
ไม่นอนกลางวันนี่ไง หืม
ไม่น่าจะนอน
คนเยอะ
หรืออาจจะได้เวลาห้ามกว่า
ครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับไปหาหนูเขียวมาก็ นั่งเล่นกับหลานสักพักหนึ่งครับพาเข้าเซเว่นแล้วก็ซื้อขนมขนมให้ มาป้อนข้าวเสร็จแม่บ้านมาป้อนข้าวให้หลานเสร็จก็อิ่มแล้วก็แยกย้ายกันกลับครับผม ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกานิดๆครับ แม่บ้านทำก๋วยเตี๋ยวข้างบนครับไก่ ทำก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ข้างบนวันนี้จะกินไก่ครับ เส้นที่ซื้อมาแต่ก่อน เอา มันเสียครับก็เลยไปออกวิ่งออกไปซื้อเส้นมาใหม่เส้นเก่าก็เลย ให้นกให้ไก่แล้วก็โยนลงน้ำให้ปูให้ปลาให้เป็ดหน่อย ตั้งเป็นกิโลครับผมไม่ได้แตะต้องมันเลย ก็จะประมาณนี้ครับผมวันไหว้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะเราก็ทำตามนั่นแหละไหว้แม่ยานางรถนิดนึงเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นพาทำการทำงานเนาะ บนบ้านสำหรับพระก็ ทำอะไรไปไหว้หิ้งพระเฉยๆครับผมไม่มีอะไรเลยทีนี้ไม่ได้ไหว้ไก่ไหว้ ของคาวไม่ได้ไหว้ครับผมไหว้แต่ผลไม้ดอกไม้ธูปเทียน อย่างเดียวประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เออ <laughs> ไม่รู้คอนเทนต์ตันแล้วล่ะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะหยุดช่วงนี้ช่วงจีนครับผม ส่งงานไปปุ๊บส่งรายละเอียดไปให้ พี่เขาก็น่าจะหลังวันที่หนึ่งครับ น่าจะตอบกลับมา น่าจะได้อยู่เพราะว่า คนก่อนเขาเสนอราคาไปเกือบสองหมื่น แต่ผมเสนอราคาไม่ถึงหมื่นก็น่าจะได้อยู่ คนละครึ่งทางเลย ทำสองห้องเขาก็ทำห้องเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่เขาจะให้ครับผม ทำไปก่อนสักห้องตัวอย่างนั่นก็ยิ่งดี ไปแล้วครับผม โชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีครับผม เฮงๆรวยๆครับผม ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ไม่ใช่จีนก็พูดได้ <laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ทำทานไปเรื่อยๆครับ
ติดลิขสิทธิ์
พอวางเสร็จจนกลับมา พอกลับ